โลกไหนมีอยู่จริง ข้อหนึ่งครับ
ครับ
โลกใจสลาย สัตว์ชนิดใดต่อไปนี้ รักเดียวใจเดียว โจรมักปล้นวันไหนมากที่สุดจากสถิตินะฮะ ข้อหนึ่ง
รู้ว่ามันปล้นวันไหนไม่ดักจับวันนั้นวะ
สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการจับถ่าย Channel วันนี้นะครับเป็นรายการใหม่ของเรานะครับก็คือคำถามชิวๆ IQ 200 ครับ แล้วเราก็จะมีผู้เข้าแข่งขันนะครับสองท่านในวันนี้นะครับมาตอบคำถามกันสนุกสนานครับ ต้องบอกเลยว่าคนที่จะตอบคำถามผมได้นะครับ ก็ต้องมีปริญญาเอกสัก 5 ใบเมื่อวานผมผมไปลองมาแล้วบูสแบนเนอร์ตอบไม่ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ฟังภาษาไทยไม่ออกคำถามจะเป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เข้าสู่รายการคำถามชิวๆ IQ 200 ครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูกันว่าเขาคือใคร
สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีสิเขามาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ผมถามทุกคนอย่างนี้ว่า
อืม
มีความรู้ทั่วไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ก็คือตันทุกทางอะความรู้มันไม่มีอะไรที่มันตอบไม่ได้อะ
คุณมั่นใจมากเลย
ใช่ เพราะว่าผมปริญญาตรีที่ชิคาโก
แล้วต่อโทที่
เมืองเช็ก
ปริญญาเอก
บ้านหนองประดู่
โอเค
เล่นเขินๆนะครับ ผมมีชุดคำถาม 15 ข้อครับ
ครับ
อยากจะวัดความ
มึงสิบห้าเองเหรอวะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
มึงก็เป็นภาษาอะไรมัวไปหมดเลย
ถ้าพวกคุณตอบผิดโดนผมดีดมากอก
เก็บนิ้วไว้เลย
ก็คือคำถามเนี่ยก็จะเป็นคำถามทั่วไป คือคนทั่วไปอ่ะจะตอบได้
ฮะ คือคนทั่วไปตอบได้ แล้วเอา
สำหรับข้อแรกนะครับ โลกไหนมีอยู่จริง
โรคนะกระโรกริ้นใช่ไหม
กระรกริ้งเลย
โรค
ข้อหนึ่งครับ
ครับ
โลกใจสลาย
What the fuck
โลกที่สองโลกโกดหอย โลกที่สาม
หอย
โลกวานเกยตื้นครับ ผมมีเวลาให้พวกคุณคิดสิบห้าวิจับเวลาครับ
โรคโรค
ลืมไปแล้ววานเกย
โรคโกดหอยโกดหอยที่อะไรวะใจสลายใจสลายคือโดนแตกโดนดีดนิ้วแบบว่าเก็บอัญมณีครบแล้วแบบโดนดีดนิ้ว
เออ มันก็หายไปไม่มีอยู่จริงเออ
ใจสลายแต่มันไม่มีจริงไงมันมีมันเป็นต้องเก็บอัญอัญมณีหกเม็ด
อันนี้เอาโอเค
แต่มันยากตัดทิ้งวานเกยตื้น
ขอตอบปึง
ครับ
วานเกยตื้นครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นวานเกยตื้นครับ
มันมี
มันมีจริงไง
มีเพลงด้วยนะ
วานวานเกยตื้นใช่แล้วก็วานเกยเกยเ
อืมใช่
ผม
กยเกยตื้นด้วย
เกิดเกิดจริง
ผมไม่ได้ถามว่า มันมีเพลงนี้จริงไหมอะ
มันมันมีจริงเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงไง
อ่าแล้วไอ้โรคใจสลายล่ะ
เอ อ มันสลายไปแล้วไง
มันต้องมี Infinity Stone หกเม็ด
โอเค
ยักษ์ที่จะเกิดขึ้น
คือมันไม่มีทางเป็นไปได้
ใช่
วานเกยตื้น
วานเกยตื้นครับ
และคำตอบของพวกคุณ ผิดนะครับ
เฮ้ย
คำตอบที่ถูกต้องนั่นคือโรคใจสลายครับ
ทำไมอ่ะ
โรคใจสลายมีอยู่จริงนะครับโรคใจสลายมีชื่ออย่างทางการว่า Stay in c u d a t Cardiomyopathy ครับ เป็นภาวะที่หัวใจอ่าบีบตัวไม่ทันเฉียบพลัน
อ๋อ cardio
อ๋อ อันนี้คือน่าจะปริญมันมีปริญญาตรีโทเอก อันนี้จะปริญญาจัตวะ
ลืมอะไรกันบ้างครับคุณคุณคุณไม่ใช่ไม่ใช่
ลืมตาลืมตาอยู่
มาสิมา เอ
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ยเสียง
อ
ไทยเหรอ
แน่น
เออ ต่อจากคำถามข้อแรกครับ
ใช่ เป็นคำถามข้อสุดท้าย
ข้อแรก ไม่ใช่ ข้อที่สองข้อที่สองเลยจะถามว่า โลกไหนไม่มีอยู่จริงครับ ข้อที่หนึ่งโลกอลิสในแดนมหัศจรรย์ครับ
เฮ้ย
สอง
ไม่แน่นะ
โลกเดือนห้า
อ่าโลกพฤษภา
สาม โลกเดือนสามครับ คิดดูดีๆนะครับ คุณมีเวลา
มันคืออะไรวะ
สิบห้าวินาที
อีโลกแรกอะตัดทิ้งไปเลย
ใช่จัดเลย
ไอ้เชี่ยพิธีกรนะเออ มันดูหนังเยอะ
ไม่มีอยู่จริงนะคำถาม
อลิเฉย
ไม่ไม่มีอยู่แล้วโลกอลิสเนี่ยไอ้
แต่สามกับห้า
เดือนห้า
โลกเดือนห้ากับโลกเดือนสามโลกเดือนห้าคือพฤษภาแต่เฮ้ยมึงเป็นอะไรมาอ๋อกูเป็นโรคพฤษภามา
โลกเดินสามคืออะไรวะ
ผู้ชมครับ นี่คือคำถามง่าย ๆ นะครับหมดเวลาแล้วครับ คุณทั้งคู่วิเคราะห์ว่าอย่างไรครับ
ตอบว่าโลกเดือนห้า
เพราะว่าอะไรครับ
กูกูไม่รู้กูเดินห้าด้วยกันเออเออเดินห้า
เดือนห้าแหละ
เดือนห้าผิดครับ
แรกแล้วสวย
โลกที่ไม่มีจริงนะครับ คือโลกเดือนสามครับ ไอ้โลกเดือนห้าเนี่ยมีที่ญี่ปุ่นครับ มีจริง ๆ ครับ เพราะว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพนักงานทุกคนเนี่ยจะได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วเขาจะปรับตัวไม่ทัน มันจะเป็นโรควิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับ คือที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกโรคนี้ว่าโรคเดือนห้าครับ ส่วนโรคอลิสในแดนมหัศจรรย์ก็คือจะเป็นการผิดปกตินะครับ ทางการประสาทรับรู้ รับรู้ขนาดไม่ได้แบบว่าของเล็กของใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านไปแล้วสองข้อนะครับทุกคนและทั้งคู่ก็ยังตอบไม่ได้
ความรู้ใหม่ What the fuck
นี่นี่คำถามเกี่ยวกับการ์ตูนมั่งดีไหมน่าจะถนัด
นี่นี่นี่เก่งเลยการ์ตูน
โดเรมอนดูไหม
ดู
โอ้โห
จะจะไม่มี choice นะคำถามนะครับก็คือปลอกคอของโดราเอมี่สีอะไรครับ
เร็วตอบ
แดงดิ
สิบห้าวินาที
แดงดิกูก็จำไม่ได้หรอก แต่แต่สีเหลืองมันสีเหลืองอะจุด contrast
ของโดเรมอนอ่ะสีแดง อ่ะมาตอบดิตอบ
สีแดง
โอเค สีแดง
ผิดอีกเหรอวะ
ผิดครับ
เอ้า
ปลอกคอโดราเอมี่สีฟ้าครับ แต่โดโดราเอมอนน่ะสีแดงครับ เปิดดูเช็คดูได้ เขาไม่เชื่อนะครับท่านคุณผู้ชม
ไอ้
บอ
ขอ
ไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บไอ้
คำถามข้อที่สี่ก็คือ สัตว์รักเดียว
ด่าทำไมด่าทำไมเนี่ย ด่าทำไม
ไม่ไม่
สัตว์
อ่าสรรพนาม
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ สัตว์ชนิดใดต่อไปนี้ รักเดียวใจเดียว ข้อหนึ่งพยาธิใบไม้
กูจะไปรู้กับป้ามันไหมเนี่ย
ขออนุญาต
สองนกเพนกวินสามงูเขียวหางไหม
โอ้ย
ชนะแล้วพี่
พยาธิใบไม้ แค่ตัวมันก็ไม่เห็นเลยกูรู้กูไม่เคยไปคุยกับมันด้วยว่ามันแบบเออมึงเจ้าชู้เปล่าเพนกวินนี่อีกแล้วเลยเออกูไม่สามารถไปขั้วโลกได้
เดี๋ยว
กูเจอมันกูเจอมันกูก็หนีแล้ว วิเคราะห์งานงูคือเจ้าแห่งความเจ้าชู้อยู่แล้ว
อ่ะ อ่า
ลองดูบอกว่า
เออเพราะ
ตัดทิ้ง
หัวงู
ว่าเขาเออเข้าหัวงู
อ่า เข้าหัวงู
เนี่ยอยู่บนหัวไอ้บอล
ตัดทิ้ง
ซอเสือเนาะ
เออ
หมดเวลาแล้วครับ
ตอบเพนกวินฮะ
และคำตอบเพนกวินคือคำตอบที่ผิดครับ
เอ้า
เหี้ยอะไร
คำตอบที่ถูกคือพยาธิใบไม้ครับครับ เพราะว่าพยาธิใบไม้จะผสมพันธุ์น้อยครั้งมากนะครับ เพราะว่าวงจรชีวิตเขาค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็คือจะอยู่กันเป็นผัวเดียวเมียเดียวนะครับ
อ๋อ
มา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 เราต้องโดนเราไม่คิดจะถูกกันบ้างเหรอ
เฮ้ย
โบะ
ก็กูก็
โบะคำถามข้อที่ห้ากันเลย
โคตร
ครับ
ดีกว่า
ขอตอบครับ
นะครับ ยัง
เลยอ่ะ
คำถามมีอยู่ว่าโจรมักปล้นวันไหนมากที่สุดจากสถิตินะฮะข้อหนึ่ง
รู้ว่ามันปล้นวันไหนไม่ดักจับวันนั้นมา
มากที่สุดไง
อ๋อ
มากที่สุดหนึ่งวันจันทร์สองวันพุธสามวันศุกร์ครับ
อันนี้มีแวว ถ้าสมมุติกูเป็นโจรนะ
อาจจะเคยเป็นด้วย
อ่ะเลิกแล้ว
โอเค
เฮ้ยถ้ากูเป็นโจรกูจะปล้นวันศุกร์เพราะว่าวันศุกร์คนเลิกงานแล้วมันพรุ่งนี้หยุดนะมันก็ไปเที่ยวพอไปเที่ยวปุ๊บบ้านก็โล่งโล่งแล้วเราก็กรูกันเข้าไปปล้นเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
อ่ะเราลองถ้าเป็นวันอื่น
ถ้าเราไม่ลองไปวันจันทร์อะวันจันทร์ทุกคนไปทำงานไม่มีใครอยู่บ้าน
มันก็ต้องรีบกลับไง
เราก็ปล้นทั้งวันก็ได้
โอ้โหไม่มีใครปล้นกลางวันหรอกไอ้บ้า
เอาร้านทองก็ปล้นกลางวันกันอะหลับ
ก็กลางคืนเขาปิดไงมึงบ้าปะเนี่ย
โอเควันศุกร์ก็วันศุกร์
วันศุกร์ และคำตอบของทั้งคู่
ถูกแน่นอน
ถูกต้อง
เอาดิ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 อะไรอะไร
กูกะว่าจะแบบตุ้มเลยใส่พลังไง
โอ้ จากสถิตินะครับ เกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมในสหรัฐอเมริกาปี 2553 ครับ พบว่าโจรมักปล้นวันศุกร์มากที่สุดครับ มาที่ข้อต่อไปกันดีกว่าครับ เรื่องของกินถนัดไหม
ครับผมชอบเลยฮะของกินฮะ
คำถามข้อ 6 มีอยู่ว่ากินอะไรยุงถึงไม่ค่อยกัดเรา
กินพวกแบบกอยอ เออ
ได้ความรู้แล้ว
ซอฟเฟล
แล้วไปลองดู
อ่า
ช้อยมีอยู่ว่ามะขามสองช็อกโกช็อกโกแลตสามใบบัวบก
อืม มะขาม เฮ้ย มะขามแดกแล้วเลือดเปรี้ยว ยุงอาจจะแบบชอบวิตามินซี
เดี๋ยว
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อาจจะหอมเลือดแตะแตะ
รสหวานรสหวาน
เชื่อกูดิยุงไม่กินใบบัวบก
ใบบัวบกแหละ
คุณมี
เพราะว่ายุงคงไม่ชอบมันขม
ใช่
ใบบัวบก
ใบบัวบก
ถ้าผิดนะ
ไม่ผิด
ผิดครับ
นั่นไงใบบัวบก
คำตอบที่ถูกต้องคือช็อกโกแลตครับ นักวิจัยในสหรัฐอเมริกาว่ากลิ่นของช็อกโกแลตเนี่ยจะทำไปป่วนเซ็นเซอร์ของยุงที่จับจับคาร์บอนไดออกไซด์คือมันจะไปป่วน เพราะมันจะตามคาร์บอนไดออกไซด์
อาจจะแบบอ๋อสมมติเราช็อกโกแลตป้ายนี้ยุงบินมาเพื่อแบบว้าวบินแบบ
ป่วนเซ็นเซอร์ มับเขาให้มับเขาให้
โอ้โหยังนี่ชัด
จะมาถามเรื่องที่เขาถนัดพืช
พืชมันมีอย่างเดียวที่มันถนัด
ผักชี
เออ
ใช่ไม่ชอบกิน
โอเค
เออ
พืชชนิดใดไม่มีอยู่จริง ปีศาจทะเลทราย ข้อสองลิลลี่งูเห่า ข้อสามเสือสั่งครับ
มันดูไม่มีอยู่จริงทั้งหมดไม่ไหวเสือสั่งอะน่ามีอยู่จริง เพราะว่าน่าจะเป็นสมุนไพรไทยแบบว่า
เออเสือสั่ง
อ่า
โบราณในบนเขาอะไรเงี้ย
อย่างถ้าเป็นเสือสั่งฟ้าก็จะเป็นละครช่องเจ็ดใช้เวทมนต์คาถา
ปีศาจทะเลทราย ก็อาจจะ
ชื่อมันเหมือนนิยายยังวะทราย
แต่มันจะมีอะไรไปขึ้นตรงทะเลทรายก่อน
เออใช่แห้งแล้งไม่ค่อยมีป่า
ใช่ไหม เออปีศาจทะเลทราย
เออ
ลิลลี่อะมีแน่นอน
ลิลลี่งูเห่ากูก็ว่าแปลกพืชที่อะไรพืชบนงู
คำตอบ คำตอบของพวกคุณคือ
ปีศาจงูเห่า
เอามารวมได้ไงอ่ะ
ปีศาจทะเลทราย
เออ ผิดครับ
ที่อะไรเนี่ยโอ้โหอะไร
อย่าบอกนะอีลิลลี่อ่ะ
เสือสั่ง คือปีศาจทะเลทรายอ่ะเป็นพืชไร้ดอกอยู่ทะเลทรายที่ประเทศนามิเบียและแองโกลา
คือใครเอาน้ำไปลดมัน
ลิลลี่งูเห่าเนี่ยเป็นพืชกินแมลงที่เลี้ยงยากที่สุดในโลกนะครับ
เออ
เพราะมีรากที่แตกฝอยเล็กๆ แต่ไม่มีรากแก้ว ลักษณะก็คือมันจะเหมือนงูเห่า
อีกแล้วเหรอวะกูว่าข้อนี้กูมั่นมากเลยนะ
อ้าว
อ้าวอู้
ข้อที่ 8 คำถามมีอยู่ว่าประเทศอะไรมีวันหยุดให้ปั๊มลูกกัน
ครับ
1 วัน ข้อ 1 รัสเซีย ข้อ 2 ญี่ปุ่น ข้อ 3 ดูไบ15 วิครับในการพิจารณา
มันจะ ปั๊มลูกก็ปั๊มลูกทุกวันพูดถึงก็หยุดปั๊มลูก
ปั๊มลูกครับ ปั๊มปั๊ม
แสดงว่าประเทศเขาประชากรน้อยอ่ะ
เออใช่
แต่ญี่ปุ่นน่ะรับพระเอก AV บ่อยมาก เนี่ยไอสองอันนี้แหละ ไม่รัสเซียก็ดูไบว่าถ้าสมมติดูไบอาจจะเอาให้เน้นปั๊มลูกมาเพื่อสืบทอดธุรกิจ ดูไบแหละดูใบดูต้นดูกิ่งดูก้านด้วย
ต้อง
ดูรากด้วยเดี๋ยวตาย
คุณ คุณคุณคุณมั่นใจในเขาไหม
มันไม่ค่อยมั่นเท่าไหร่แต่กูไม่รู้ไง
และคำตอบคือผิดครับคำตอบที่ถูกต้องคือรัสเซีย
ว่า ญี่ปุ่น
อ่ะ
เขาไม่ต้องทน
รัสเซียเนี่ยกำหนดให้วันที่ 12 กันยายนเป็นวันปาล์มกัน เพื่อจูงใจให้คนมีลูกครับ และถ้าใครคลอดลูกตรงกับวันที่
บอล
12 มิถุนาเนี่ย จะได้ตู้เย็นฟรี
เอาตู้เย็นมาแช่เหี้ยเออ ได้แบบเสื้อผ้าเด็ก เออ ได้แบบของเล่นเด็ก เออแม่งก็ยังแมสไงข้ามข้ามข้อนี้ไปเยอะ
อ่ะกูเปลี่ยนข้าง
โอ้โห
ไม่อยากรู้แล้ว
โป๊ะคราวนี้มาเรื่องกีฬาบ้าง
อุ้ย
ข้อ 9 ครับ กีฬาชนิดใดมีผู้เล่นเยอะที่สุดครับ 1. วอลเลย์บอล 2. บาสเกตบอล
อ่า
3. ฮอกกี้
วอลเล่มันเป็นประมาณห้าป่าวะ
วอลเลย์บอล
แล้วก็บาส
ไอ้ภูมิเรียกว่าไอ้สัส
บาสก็ประมาณห้าป่าวะ
เชื่อไหม ตอนเนี้ย คนด่าแล้ว
ฮอกกี้
โอเค ผมบอกให้เลยว่ามีสอง choice ที่จำนวนใกล้ใกล้เคียงกันมาก และอีกอันหนึ่งกระโดด
กูว่าวอลเล่
โอเค
มันมีทีมสองฝั่งอะ
เรานับทีมเดียวนะครับ มั่นใจใช่ไหมครับ
ตอบดีมั่นใจดิ
บาสเกตบอล
เอา
บาสเกตบอลนะครับ ผิดครับวอลเลย์บอลมีหกคนครับ บาสเกตบอลมีห้าครับ และฮอกกี้มีสิบเอ็ด
I'm so sorry ไม่น่าขำเลยโอ้ยมัน
นัว นัว คำถามข้อต่อไปนะครับข้อที่สิบ
ข้อที่ เราถูกหนึ่งเลยนะโคตรภูมิใจฝากทางบ้านด้วยนะฮะ ตอบไปพร้อมๆกันได้นะครับ
ผมว่าอันเนี้ยง่าย เล่น ROV ไหม
ไม่รู้จักเกมอะไร
อ่านในหนังสือ
คำถามเนี้ยจะเกี่ยวกับ ROV
เออ
เพราะว่าพวกคุณน่ะน่าจะแบบเล่น ไม่ใช่น่าจะ ผมก็เล่นกับพวกคุณ <laughs> พวกคุณน่าจะตอบได้ รวมถึงคนทางบ้านอาจจะตอบได้ ผมจะถามว่า
ครับ
รู้จัก Violet ไหมครับ Violet
เออ แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีด้วยนะที่แบบ
โอเคอันนั้นไวโอลินท่ากลิ้งของ Violet มีชื่อท่าว่าอะไร choice ที่หนึ่ง Rolling Shot สอง Technical Fire สาม Fire Shot
มันชื่อก็บอกแล้วโลโล
ถ้ามันกิ้งมันต้องลง
เนี่ยตอบแบบไม่ต้องคิดเลย rolling shot ถ้าถ้ามันมันไม่ใช่ชื่อเนี้ย คนคิดอ่ะ เออ
ตอบทีมึงลองออกที
หยอกหยอกเย้าเย้า
อ่าและคำตอบ Rolling Shot ของทั้งคู่นะครับ ผิดครับ <laughs> คำตอบที่ถูกต้องคือ Technical Fire
มันไปเทคเฮียอะไร
กูเจ็บแล้วเราต้อง
ไม่ Rolling
อ๋อ
เออ ต่อที่ ROV อีกสักหน่อยมา เราจะมาพูดเกี่ยวกับสายซับตัวเนี้ย ชื่อว่าอลิส
เดินไป
คำถามนะครับคือ ulti ของเขาเนี่ย ชื่อว่าอะไรหนึ่ง
จะไปรู้ไหม
slow down
เฮ้ย
สอง fill wall สาม chrono
คล้ายๆโครโมโซมอะไรทุกอย่าง
สิบห้าวิในการช่วยกันคิด
slow down
ฮัลโหลเจ้าใช่มันพูด
ว่า slow down เพราะว่า ulti มันทำให้ช้า แล้วก็ใบ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันพูดเฉยๆนะ มันแบบ slow down อะไรอย่างงี้ป่ะ
อย่าค้านดิค้านนี่คืออะไร ค้านคืออะไร
เอ อให้ค่อยเขวเขวอะให้ค่อยเขว
และคำตอบ slow down ของทั้งคู่นะครับ เป็นคำตอบ
น่าจะไม่ถูก
ที่ผิดครับ
เหี้ยดิเนี่ย
คำตอบคือโคโนโฟ
โอ้โหโครโมโซม
ชื่อมันคือโคโนโฟมานี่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 
อ๋อ
เบาๆโอ้ย
เรายังอยู่กันในหมวด ROV นะครับ
อุ้ย
ชื่อ item ของดาบสายฟ้ามีชื่อว่าอะไร
แวนชอบออกใช่ไหม
ข้อหนึ่ง
คือภาพแม่งเมาเลย
Blitz Blade ข้อสอง Thunder Sword สาม Mega Blade คุณมีเวลา 15 วินาทีนะครับ
จะเอาฮันเดอร์มาหลอกเราหนีกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เออจริง บิดบิด
เออไอเนี่ยไอเนี้ยแหละกูว่าอันแรก เมกามันดูเป็นใหญ่ๆอ่ะ เหมือนเมกาบางนา
อืม เมกับเออกำลังจะพูดเลย
ข้อหนึ่ง
บิสเล
คำตอบ โอเค และคำตอบของทั้งคู่นะครับ b i s b a d เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับเออต่อกันที่ข้อสิบสามเลย
เย้
เฮ้ยอะไร
อื้อหือ
เออ เออ
โอ้โหแค้นไปยังไม่คุ้มเลยเนี่ย
สิบสองข้อพวกคุณทำสถิติได้ดีมาก ๆ นะครับ
ใช่ครับไม่อยากจะคุย
พวกคุณถูกไปถึงสองข้อ
เย่
โคตรดีใจเลยเจ็ดเท่
ข้อสิบสามของเราง่ายมาก เคยเรียนภาษาไทยใช่ไหม อันนี้จะย้อนแล้วง่ายแล้ว
ครับภาษาไทย
เป็นคงไทยอ่ะ
ได้เกรดสี่กันบ้างไหม
ไม่รู้นะเป็นคนไทยแต่ทำไมไม่เคยได้วิชาภาษาไทยเกรดสี่งงเหมือนกัน
โอเค เคยรู้จักเวตาลไหม
เป็นตัวสัตว์ประหลาด
อ่าใช่คำถามคือ
ในนิทาน
นิทานเวตาล
ครับ
มีกี่เรื่อง ไอเวตาลเนี่ยเป็นตัวที่เล่านิทาน มันเล่าให้กษัตริย์ฟัง choice ที่หนึ่งสามสิบเอ็ดเรื่อง choice ที่สองยี่สิบแปดเรื่อง และ choice ที่สามยี่สิบห้าเรื่อง
คือถ้าเป็นข้อสอบตอนนี้นะ กูหมุนปากกาจิ้มเลยนะ
เออ
มันก็แต่งเก่งเลยเวตาลเนอะ
ยี่ห้ายี่แปดมันดูไม่ไม่จบไว้ยพี่ พี่ทุกอย่างเลขมันมันไม่จบพอยี่ห้ามันเป๊ะไง
อ่ะยี่ห้าก็ได้
เหลือยี่ห้าแหละ
และคำตอบ
ยี่ห้า
25 ของทั้งคู่ คือคำตอบที่
ต้องถูกแล้วแหละ
ถูกต้องแล้วครับ โอเค
กูดีแบบงงๆนะเนี่ย ก็ดีตามกติกาเฉยนะ
ก็ยี่ห้า
เออ ข้อ 14 ทุกคนรู้จักรถยนต์ใช่ไหมยี่ห้อรถยนต์อะไรพวกเนี้ย
แล้วจากสนิทกันคุยกันประจำอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่น่าใช่คำถามนะครับ รถคันใดมีน้ำหนักเบาที่สุด 1. Lamborghini Aventador
ก็เคยยกอยู่ยกยกมือเดียวไม่ขึ้นหนัก
ข้อ 2 ครับ Ferrari F430 ข้อสุดท้ายคือ Mazda 3 ครับ
กูว่ามาสด้าเนี่ยหนักแลมโบก็เบานะ
เร็ว เบา
กระเป๋าตังค์ถ้าซื้อเนี่ยเบา หวิวเลยไอ้เฮีย
ให้ให้ให้ใช้ตัวช่วยไหมครับว่า
ไม่รู้เรื่องรถไหมฮะ รู้เรื่องน้ำหนักรถไหม
เบาสุดเหรอ
เบาเอาเบา
ตัดมาด้าออกเลย
เออมาได้ไม่น่าเนาะ
ใช่ไหม
มันต้องดูรุ่นไหนอะ
F430 ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมแต่เฟอร์แพงกว่าแลมโบนะบางคัน
แต่นี่เอาไปทดอเลยนะ
เฟอร์
รุ่นอะไรนะ
เอาทดอ
เออจะโด
เฟอร์ไหม
เบอร์นะ
เออกูว่าเชื่อจาเนสว่ะ
อ่ะเฟอร์นิเจอร์ F อะไรนะ
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่เฟอร์นิเจอร์บ้าอะไรล่ะ และคำตอบ Ferrari F 4 3 0เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครั
โอ้ย
บ เรามาดูน้ำหนักของน้องๆทั้ง 3 คันกันอเวนทาดอร์นะครับ
ไป
หนัก 1,575 กิโลกรัมเฟอร์รารี่นะครับ
ครับ
หนัก 1,250 กิโลกรัม
อืม
ส่วน Mazda 3 นะครับ หนัก 1,374 กิโลกรัมครับ โอเค ไปถึงข้อสุดท้าย
ไอ้ เรานี่ขี้ลืมนะ
อ้าว
เราเราไปดีดเขาแล้วเราเจ็บเองใช่ไหมเนี่ย
เออ
เอาเล็บลงดิเออ
โอ้
อันนี้จะเป็นคำถามปลายเปิดนะครับ สาธยายได้ และผม
ก็คือไม่มี choice เหรอเรื่อง
ไม่มี choice คำถามสุดท้ายของผมก็คือ คุณทั้งสองคนรักคนดูแค่ไหนครับ
โอ้โหต้องตอบว่าประเมินค่าไม่ได้ฮะ พวกความรักของเรานั้นมันล้นเหลือทะลุออกจักรวาลไป
ใหญ่ยิ่งกว่ากระทะทอดจักรวาล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษนะครับ
จักรวาลชุบแป้งทอด
ไปไปตับนี้ได้ไงอ่ะ ผมรักมากกว่านั้น
จักรวาลชุบแป้งทอด
ผมรักมากกว่านั้น เพราะว่าผมมากเท่ากับรถบรรทุกกระทะทอดจักรวาล
โอ้โหเรารักกว่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เรารักกว่าเพราะว่ารถบรรทุกจักรวาลชุบแป้งทอด
เรารักกว่า เพราะเรามีความรักใหญ่เท่าลานจอดรถบรรทุกกระทะของคุณ
พอเหอะไอ้
ครับผมว่าความรักของเรานั้นประเมินค่าไม่ได้ครับเพราะความรักของเราครับ infinity ครับผม
สะโบด
ก็ที่เราทำทุกวันนี้ก็เพื่อคนดูทั้งหมดนะครับ เราก็ตั้งใจทำกันทุกคน
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ยังอยู่กับพวกเราก็
ตาควายได้ไงวะ
กว้างกว้าง
ยังอยู่กับพวกเราต่อไป
กว้างเลย นี่
นี่ ทุกคำติชมเนาะแล้วก็ทุกคอมเมนต์พวกเราได้อ่านกันหมดนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เห็นว่าคอนเทนต์นี้มันดีอยากทำต่อเม้นต์มาด้านล่างได้เลยครับ ว่าอยากให้มีอีกหรืออยากให้พวกเราทำอะไร
ขอขอบคุณทุก Subscribe นะครับ ขอขอบคุณทุกยอดคอมเมนต์ ขอขอบคุณทุกวิวนะครับ ที่มารับชมพวกเรานะครับ กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆ
ครับ
มาแม่พวกเรา
ตลอดด้วยนะครับผมครับผมก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
เรารู้ปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลา